สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด เปิดภาพอินดี้ อินทัชลูกชายฮันนี่-บี๋ต้องบอกเลยว่าเป็นนักแสดงสาวสวยมากความสามารถที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานสำหรับฮันนี่ภัสสรโดยเธอได้เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงจากละครเรื่องช่อปาริชาติทางช่อง7และตามมาด้วยภาพยนตร์เรื่องนักเลงและแม่เบี้ยจนทำให้ฮันนี่ได้รับรางวัลตุ๊กตาทองสาขานักแสดงหญิงยอดเยี่ยมและเธอยังได้รับรางวัลดาวรุ่งหญิงยอดเยี่ยมด้วยฮันนี่นั้นก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยหลากหลายบทบาททั้งแสดงภาพยนตร์และถ่ายแบบในภาพลักษณ์ที่เน้นความเซ็กซี่จนกระทั่งเธอได้แต่งงานกับหนุ่มบีธีรพงษ์นักแสดงช่างภาพนูดจนทำให้ทั้งคู่มีลูกชายน้องอินดี้ อินทัชมาเป็นโซ่ทองคล้องใจให้กับครอบครัวซึ่งปัจจุบันหนุ่มอินดี้นั้นก็ได้กลายเป็นหนุ่มหล่อเดินตามรอยคุณพ่อและคุณแม่เข้าสู่วงการบันเทิงแล้วครับโดยหนุ่มอินดี้ได้ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการเป็นแขกรับเชิญในรายการวูดดี้เกิดมาคุยในปีพุทธศักราช 2556 จนทำให้น้องอนุโรชาผู้จัดละครชื่อดังได้เรียกตัวมาเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงในสังกัดโดยได้แสดงละครเรื่องแรกกับทางช่อง3คือมาดามดันปีถัดมาหนุ่มอินดี้ยังได้ร่วมแสดงภาพยนตร์เป็นครั้งแรกในภาพยนตร์สยอง3มิติจากค่ายไฟว์สตาร์เรื่องตี3คืน3 3D โดยได้ร่วมแสดงในตอนคืน3เรียกได้ว่าที่ผ่านมานั้นหนุ่มอินดี้ก็มีผลงานออกมาให้แฟนๆได้ชมกันอยู่เสมอเลยล่ะครับซึ่งบทบาทในการแสดงของหนุ่มอินดี้นั้นก็มักจะได้รับบทที่ท้าทายตัวเองอยู่เสมอและเจ้าตัวยังเป็นคนที่สร้างสีสันให้กับละครอีกด้วยและด้วยความหล่อของหนุ่มอินดี้นอกจากผลงานละครแล้วเจ้าตัวยังมีผลงานถ่ายแบบเสื้อผ้านิตยสารอีกมากมายซึ่งต้องบอกเลยว่าลูกชายของคุณแม่ฮันนี่และคุณพ่อบีนั้นมีความสามารถมากๆเลยครับสมกับเป็นลูกชายคนเก่งของคุณแม่มากๆนอกจากนี้ครอบครัวนี้ยังเป็นครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นมากๆแถมคุณแม่ยังห่วงลูกชายไม่เบาเลยครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ